นายธวัชชัยไทยเขียวหนึ่งในคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมข้าราชการตำรวจหรือกพคตรและในฐานะรองโฆษกกพคตรได้โพสต์ข้อความใน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวเกี่ยวกับการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์ร้องทุกข์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติที่ถูกสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนว่าคณะกรรมการกพคตรได้ประชุมพิจารณาวินิจฉัยคดีที่เป็นที่สนใจและมีคำวินิจฉัยเรื่องอุทธรณ์ของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ โดยให้โดยได้ส่งคำวินิจฉัยไปให้ผู้อุทธรณ์และคู่กรณีรับทราบซึ่งปรากฏหลักฐานว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้รับคำวินิจฉัยแล้วโดยคณะกรรมการกพคตรได้พิจารณาวินิจฉัยตามอำนาจหน้าที่ตามกฎหมายบัญญัติและตามกฎหมายกพคตรว่าด้วยอุทธรณ์และการพิจารณาวินิจฉัยพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกำหนดให้ใช้วิธีการไต่สวนและก็ได้ดำเนินการแสวงหาข้อเท็จจริงโดยคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้ทราบข้อเท็จจริงอย่างเพียงพอและก็มีโอกาสได้โต้แย้งแสดงพยานหลักฐานของตนเองแล้วโดยคำวินิจฉัยคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่เป็นคำสั่งที่ดำเนินการตามหลักเกณฑ์จึงเป็นคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย ด้านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เปิดเผยบอกว่าขณะนี้อยู่ระหว่างรอผลวินิจฉัยอุทธรณ์ซึ่งยังไม่ทราบผลว่าเป็นอย่างไรรวมถึงไม่ทราบว่าเมื่อวานนี้คณะกรรมการกพคตรมีการประชุมลับถึงเวลาเกือบเที่ยงคืนแต่ยืนยันว่าหากผลออกมาเป็นลบหรือคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนชอบด้วยกฎหมายก็จะยื่นคำร้องต่อศาลปกครองสูงสุดภายใน เก้าสิบ วันหลังทราบผลเพื่อขอให้คุ้มครองสถานะการเป็นตำรวจชั่วคราวครับ